โอ้นี่ง่ายนี่
ครับผมครับ
ไม่บุ๋มกับเปิดกันสั่งสมบารมีมาหลายศาสตร์หลายเซนอยู่หรอก
สาธุ
เบิ่งแล้วก็ เพิ่นท่านแต่แนวดีๆสมัยพุทธเจ้าเพิ่นก็ ท่านแต่ดอกไม้ดอกไหล
ครับผม
เป็นเชื้อสายของอันมาลาพาลีเทพบุตรสวรรค์กับแมน
สาธุ
นี่ปฏิบัติผัวคือมาลาพาลีเทพบุตร
ครับ
เพิ่นอะไรมันตกลงจากผลมาเลยมาเกิดในเมืองมนุษย์
โอ้ ตกจากสวรรค์แล้วเกิดเป็นมนุษย์โอ้ยกระจอยเราดูงามเราบูเนาะ
เออโอ้ จะถวายตะเครื่องหอมแด่พระพุทธเจ้าของน้อง
ครับผม
ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเราก็เกิด
ครับผม
โอ้เป็นเสียพระวงศ์อยู่ตัวหนึ่งวัน
โอ้ตั้งแต่ยุครัชกาลที่หนึ่ง
เออเป็น
ครับ
เสียพระวงศ์แน่อยู่
ครับผม
รัชกาลที่สองก็เป็นเสียพระวงศ์
ครับผม
ที่สามก็เป็นเสียพระวงศ์
โอ้สาธุครับ
ที่สี่ก็เป็นเสียพระวงศ์อีก
ป้าโทษเป็นหลายยุคหลายสมัยกัน
รัชกาลที่ห้านี่ก็ได้เกิดทั้งโม
เอาเป็นอย่างไรบ้างเนี่ย
เกิดเป็นลูกของผู้คหบดีผู้มีเงินมีทองนะ
อ๋อเกิดเป็นลูกมหาเศรษฐี
เออสี่ชาติอีกวัน
โอ้ ครับผม
คิดว่าผัวเขาก็เลยไปเกิดดาวดึงส์อะไรอย่าง
โอ้ เกิดกลับขึ้นเป็นท่านสวรรค์อีก สาธุ
หากก็ลงมาในรัชกาลที่เก้านี่ล่ะ
อ๋อเพิ่งลงมาเกิดเป็นมนุษย์อีกรอบหนึ่งรัชกาลที่เก้า
เออ
สาธุ
เออการได้ ความแนะนำจากผู้นั้นคนนี้ให้ไปกวนนั่งสาวไพ่ซะเป็นอย่างพนัง
ครับผม
เออประกวดกับประกวดพนัง
ครับ
ก็ได้คะแนนที่หนึ่ง
โอ้สาธุ
ได้เป็น Universe
ครับ
Thailand World มา
โอ้ครับผมโอ้หลวงปู่หลวงจากเปิดเนาะ
อันว่าว่าเท่านั้นที่มัน
ครับปู่ครับ
ไปประกวดมันไม่มี ไอ้ แต่เอาว่านม้วนแล้วเนี่ย ไปกับไปนะ
ครับผม
โอ้โห ประกวดนางสาวโลกอะไรวะ
ครับผม
อะไรน้ำเพลินแน่ที่เราได้คะแนนดีอยู่
ครับ
ไม่ ยูนิเวิร์ส
ครับ
นางงามจักรวาลเวิ้นมันโห
สาธุ ครับผมโอ้แล้วแสดงว่าคุณบุ๋มปนัดดานี่เกิดมาเป็นมนุษย์หลายภพหลายชาติแล้ว
เออ
โอ้สาธุครับ
อันเพิ่นก็ว่าอยากเป็นเทวดาอีกอีกอย่างก็ว่าอยากเป็นอยากเป็นมนุษย์มาอีกนะ
โอ้เพื่อสะสมบุญไปทางนิพพานหลวงพ่อปู่เนี่ย
บอกว่าท่านถึงจะเกิดเป็นมนุษย์อีกนะ
โอ้ โอ้อยากเกิดไปเรื่อยๆก่อนซอยคนได้หลายก่อน
เออ
ครับผม
ใจเป็นส้มนี่เนาะ
<laughs> เป็นมนุษย์มันอันเราได้เป็นนางงามเนี่ยครับปู่ครับ
อันก็ให้เพิ่นคอยรักษาศีล
ครับ
ให้ทาน
ครับ
ภาวนาพุทโธโธจังน้อยก็ได้เกิดเป็นมนุษย์อีกแล้วนะ
ครับผม
เกิดชาติหน้าก็ถึงหน้าเก่าๆอีก
สาธุ
คอยให้ทานรักษาศีล เจริญเมตตาภาวนาไปเรื่อยๆอันว่าอยากพบพ่อพระพุทธเจ้าอีกเราคนนั้นถึงว่าได้เกิดเป็นมนุษย์อีกคนนั้น
ครับ โอ้ครับ สาธุครับปู่ครับ
ละแล้วแต่ใจคนละว่าอยากเป็นพระพุทธพ่อพระพุทธเจ้ากับภาวนาอีก
ครับ
อันพุทธเจ้าก็ไม่อยู่อีกที่รออันเมื่อศาสนานี่ละ ประมาณสองพันสามร้อยสามสิบสองปี
ครับ
ก็จะเป็นศาสนาของอริยเมตไตร
ครับผม
เมื่อ อริยเมตไตรเกิดขึ้นแล้ว ก็คือว่ามี ทำให้ทำหน้าคือสมัยทุกมือที่วันนี้
ครับผมปู่ครับ
ก็มีต้นกระปะเกิดขึ้นสี่ทิศ
ครับ
ในชมพูทวีป
อืมครับผม
อยากได้เสื้อผ้าก็ไปต้อยเอาน้ำต้นกระปะเพ
อ๋อปรารถนาเอาได้เลย
เออ
สาธุ
อันอยากกินเขาก็เป็นเขาทิพย์ห่อเขาทิพย์ที่มันไม่ยาก
อ๋อครับผม
อันสมัยนั้นคนสิใหญ่ที่มัน
ครับ
เพิ่นสิ สูงแปดสิบสองนะ
ครับผม
โอ้ สูงครับที่สมัยต่อไปนี่
ครับผม
อายุก็สิ ยืนสี่หมื่นปี
โอ้อายุของพระศรีอริยเมตไตรยืนสี่หมื่นปี
อธิวานศาสนาสี่หมื่นปีพอดี
ครับผม
ออกจากศาสนาอริยเมตไตรแล้วก็ พระพุทธเจ้า คือ ธรรมราชา
ครับผม
ออกจากนี้ก็ธรรม สา มี
ครับ
ธรรมสามี รังสีมุนี
ครับผม
นาลทะพุทโธ
ครับ
นาลสีโห
ครับ
เทวะเทโว
ครับผม
อิโส มังคโล
ครับ
อันนั่งนี่อาจพ่อพระเจ้าองค์ไหนองค์หนึ่ง ในสิบองค์ข้างหน้า
สาธุ
ให้ปรารถนาเอาเด้อโอ้ยจะพ่อพระพุทธเจ้าองค์นั้นองค์นี้ก็ว่าเอา
ครับผม
พระพุทธเจ้านี่อดีตกรรม รวมไปแล้ว มี ประมาณมันจักสิมันจักองค์ผู้ก็เริ่มเราได้ก็ซื้อหัวหน้าไปซื้อ
ครับ
อันซื้อเต็มที่เนี่ย พอแต่ชื่อก็ได้ปันไหนพอรวมไปแล้วหลาย อสงไขย
ครับ
ได้ก็ซื้อจะย่อ
ครับ
สังเมสาติโกมังสุเลโส อัปปะนาปะสุสุติอา
ครับ
ทาสิติภูวิสิเว ปุอุปะโค โคหมายถึงโคตโมนี่ล่ะ
ครับผม
นามามิหังปนา
ครับ ป้า ดีสิบแปดพระองค์หลวงปู่จำชื่อย่อกันได้เหมือนเดิมเลย
ได้จะซื้อย่อซื้อเห็นผมว่าได้ดี
ครับผมโอ้จะชื่อย่อกันยาวครับปู่ครับ
อัน อันพื้นที่เขานี่เป็นที่ที่ร่วมพนัง
ครับ
เป็นศูนย์กลาง
ครับ
ของโลกต่างๆโลกดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารดาวนั่นมันนี่เป็น แต่ว่าหมื่นจักรวาล
ครับ
จักรวาลอื่นกันมีอีกที่มัน
ครับ
โอ้ สารพัดตัวโลกนั่นนี่ บางขณะก็ ชิบหาย ด้วยน้ำบางโอกาสก็ชิบหายด้วยลม
ครับ ครับ
ด้วยไฟ
ครับ
ด้วยน้ำ
ครับ
เอาโลกนั่นนี่ คือเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ครับ
กันถึงน้ำพัดน้ำท่วมกันนี้ อัน ละลายไป
ครับ
ถือล่องพัดกันถือละลายไปแน่ พ่อหัวภาษีอริยเมตไตรนี่จังติพื้นดินจังติเสมอภาคไอ้เมื่อ
ครับ
เปลี่ยนแปลงอยู่บ่เศร้า อันสมัยยุคเมื่อในประเทศจีนเพิ่นเจริญ หินทรายทั้งหลายคนก็สร้างเป็นไร่หน้าดำหน้าได้สร้างเป็นเมืองเป็นหยังได้
ครับ
สร้างถนน เกินทั้งภูเขาก็ได้โอ้ประเทศจีนนี่ มีหัวกันสร้างดีอยู่
ครับ
เพิ่นก็เลยสร้างแม่น้ำในกั้นแม่น้ำในสาม ผาพนัง
ครับเขื่อนสามผาครับผม
เออ
ครับ
อันเป็นละอันน้ำละลาย อันอันนั้นละลายก็จะท่วมโลกไปเลย
ครับ
เพิ่นก็ได้สร้างไว้สองหม่อง
ครับ
อันหม่องที่สองคือเมกะโปรเจกต์จีนพนะ
ครับใหญ่กว่าสามผาอีก
เออเมื่อ อันนี้
ใหญ่
อันอันฝายฟังนี่ท่วมโลกด้วยกัน
ครับ
อันจีนก็เลย สร้างงานเขื่อนต่างๆกั้นแม่น้ำโขง
ครับ
กั้นไว้หม่องนั่นกั้นไว้หม่องนี่ เพื่อไม่ให้ท่วมโลกพนะ
ครับผม
โอ้จังไหนจะท่วมเพื่อเอาหน่ะ
ครับผม
อันถนนก็ สร้างความประเทศนั่นประความนี่รีบเป็นจีนคักแต่ที่
ครับ
ไปน้ำทะเลก็สร้าง ถนน ลงพื้นทะเลก็ได้
ครับ
อันสังเกตว่าสร้างม่าน เข้ามานี่กันไปทะเลดิ
หมาเก่า หัว ครับโอ้ครับ อย่างลูกศิษย์ฟังหมดทันครับ
เออนั่งไต้หวันกับสร้างพวงเข้ามาได้กิน
ครับผม
ใต้ตารางพื้นพื้นดินเข้าไปโอ้ยมึงเงินก็เจ้าสร้างได้
ครับ
ขึ้น
อุโมงค์
ขึ้นภูเขากับสร้างขึ้นได้ที่ถนนโอ้สูงเป็นสูง
ครับ
ความประเทศนั่นความประเทศนี่ อันอัศจรรย์หลายแต่วันสร้างรถไฟห้าร้อยคัน
ครับ
รถไฟความเร็วนะ
ครับผม
เอาไม่เยี่ยมยามขั้นแรกมันอยู่เล่านี่ล่ะ
ครับ
แลนอดทบชิง ฮอดอันนั้นอันนี้ของจีน
ครับ
โอ้ สมองพระเจ้าไข้หัวจีนนะ
ครับ อันพอดีคุณบุ๋มปนัดดาเพิ่นทักก็ว่างหลวงปู่ก็เลยมาขอพรปีใหม่หลวงปู่ครับขอพรให้ลูกหลานนะครับ
อันนี้อีหยังมันก็เต็มบริบูรณ์แล้วมันก็ติดขอไปหยังก็ดอก
อยากได้พรจากหลวงปู่คือเก่าครับ
ถ้ารถขี่แต่สี่สิบล้านเนี่ย
ครับผม โอ้ยไปเบิ่งวันรถเพิ่นบัดนี้ ครับ อยากได้อีกอยู่ครับปู่ครับอยากได้กำลังใจครับ
เอ็งยังไปเจอดินบนพ้นมือ
ครับผม ครับอยากได้คำอวยพรหลวงปู่ก็เป็นขวัญกำลังใจให้ทีมงานครับ
อันความตั้งใจของเพิ่น สาธุสาธุอยู่นั่นเกิดอะไรพวกอ่านห้างเขาเขา
สาธุ
ความปรารถนาเพิ่น
ครับ
นี่เท่านั้น
ครับผม
อันเงินคำก็พอจะได้วันไหนเรา
ครับ
อยากจะเกิดมาเกิดอะไรนี่สวยกว่าเก่าแล้วจังนี้
โอ้เป็นเราคนเด็กเป็นนั่งงามเนาะปู่เนาะ ครับ ครับปู่ครับ อันลูกศิษย์ก็อยากได้ คำขวัญภาษาจีนภาษาลาวภาษาไทยเนี่ยครับ
อัน เขาพระท่านให้ง่ายด้วย ผู้อื่นติดหนี้เล่าด้วยหกล้านกว่า
โอ้มีคนติดหนี้คุณบุ๋มอยู่เนี่ย
เออ
โอ้ยมีคนติดหนี้คุณบุ๋มด้วยหลวงปู่บอกโอ้จริงๆแม่นี่ดีกับปู่ครับ โอ้ไปเบิ่งมันหนีมันบาดเนี่ย
โอ้
อืม
อันไหนว่าไหนก็เป็นอย่างรอย่ำไปจังไหนอย่างต่อกัน
อ๋อครับ
เพิ่นก็ไม่ได้เกี่ยวเขาหรือเปล่า
อ๋อ
เออเออคือที่ดีๆเลย ถ้าถ้าบางโอกาสเขาจะไปยืมเพิ่น
ครับ
อาจารย์ที่สามจังทรงขึ้น
สาธุครับปู่ครับ เออ
อันสุดท้ายนี่ผู้ปรารถนาเงินอะไรเงินเลย
สาธุ
ปรารถนาทองอะไรทอง
สาธุ
ปรารถนามัดนี้ก็ให้มัดนี้
สาธุ
ขายทีก็ให้ได้ขาย
สาธุ
ผู้ใดอยากรวยไปดูเล่าเด้อ
สาธุ
อายุวันโนสุโขภลัง
สาธุ
สุผู้สุคน
สาธุ
ภูโสวันวันเนียนภูโสวันวันเนียน ขอให้ท่านทั้งหลายอายุยืนยาวนาน
สาธุ
เป็นหมื่นหมื่นปีเด้อ
สาธุ